โอ๊ย ปาระเบิดแล้วตัวเองตายอ่ะ คืออะไรวะ
ควายเอ้ย ควายเอ้ย
อ๋อไม่มีอะไรโง่กว่านี้อีกแล้ว
ไอ้วัวผสมเลยควายก็ไม่รู้
เอาปลาไม่เป็น อ๋อกด เอ้า ออกจากห้องมาแล้วอ่ะ เอ้า
ไอ้น็อตแล้วมึงออกไปทำไม
แล้วมัน มันไปแล้วอ่ะ ไปกับใครวะเนี่ย เอ้า ไม่เห็นมี
ไอ้น็อต
ไม่เห็นมีเฮียเลย แต่ แต่มี มีไม้นะ เอ้า
กูเด้งออกมาข้างนอกเนี่ย
เอ้า ก็เฮียบอกว่าได้
เล่นไปเล่นไปเล่นไปก่อนเล่น
เฮียบอกว่าได้หมดก็กดเล่นอีกครั้งไง แล้วเฮียกด
เล่นไปก่อนเล่น
ออกอ่ะ โห แล้วไม่มีใคร เสียสละให้แล้วอ่ะ
ไม่อะไรนะ
<laughs> เสียสละให้ได้ ให้ยิงอ่ะ
เสียสละอะไร
เสียสละแบบว่า พอ อ้าวไม่รู้ พูดไปงั้นแหละ
มึงไอ้นกมึงจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มึงพูดให้จบ
ก็เสียสละแบบ ถ้า ถ้าเฮียมายิงอะไรวะ ก็คงไม่ได้ที่หนึ่งหรอก คงไม่ได้ เอ็ม วี พี อ่ะ แบบนั้นแหละ เข้าใจปะ งงไหม
ไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจ
<sighs> เออ จะอธิบายไงอ่ะ
มึงถามกูเหรอ
ใช่
กูถามใคร
<laughs> ถามไหมก็ได้ อ๋อ ตายแล้วเฮ้ย เห็นไหม ไม่เห็นด้วย ลืมไปไม่เห็น <laughs> ก็ ก็คือถ้าเฮียอยู่อ่ะ ก็ได้โชว์ฝีมือเต็มที่อะไรเงี้ย ใช่ป่าวะ ก็ไม่ใช่อีกอยู่ดิ พูดอะไรวะ
มึงต้องการอะไร
<laughs> ก็คือเราเล่นกับคนอื่นนะ คนอื่นเขา โอ๊ย ตาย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  ตายตาย จริงด้วย sniper เว้ย สไน เฮ้ยเฮ้ย
แค่สไนมึงก็กลัวเนี่ย
กลัวกลัว สไนมันแม่น เฮ้ย มันปาระเบิดมา
มึงก็เอาไม้แบบตีกลับดิ
มันวิ่งวิ่ง ฮะ เอาอะไรติ๊ก
ไม้แบบตีกลับไป
มีด้วยเหรอ
ไม่มีหรอกกูพูดไปงั้นแหละ
<laughs> แล้วเชื่อด้วย โอ้ เนี่ยเห็นไหม เฮ้ย ตายอีกแล้ว ฮ่า อ้าวพอเกิดมาแล้วเลือดเหลือหน่อยอย่างไรอ่ะ ทำไมยิงไม่โดนเลยอ่ะ โอ้ ตายอีกแล้ว ปืนนี้ไม่ดีเลยเปล่าวะ กระสุน อืม เปลี่ยนปืนดีกว่ามั้ง เปลี่ยนไม่ได้ เฮ้ยยิงใครไม่ได้เลยอ่ะ งงมาก เฮ้ยมันใส่เกราะปะเนี่ย มันใส่เกราะกันกระสุนปะเนี่ย มันปาระเบิดอีกแหละ เฮ้ย ปาระเบิดแล้วตัวเองตายอ่ะ คืออะไรวะ
ควายเอ้ย ควายเอ้ย
อ๋อไม่มีอะไรโง่กว่านี้อีกแล้ว
ไอ้วัวผสมเลยควายก็ไม่รู้
เอาปลาไม่เป็น แล้วคือปลาอยู่ข้างหน้าเนี่ย ตรงไหนอีกวะ ทำไมมองไม่เห็นใครเลย อืม
กระสุนหมดไวจังวะ
เราลีรัวหรือเปล่า เพราะเรายิงรัว
กระสุนมันจะมีจำกัดนะ ถ้ามันไม่ตายเลยอ่ะถ้ากระสุนหมดมันก็จะเก็บปืนที่ร่วงอยู่อ่ะ
โห เปลี่ยนปืนอยู่ก็ตายเฉยเลย
โอ้โหก็ว่าทำไมโดนยิงตายมันมีกล้องนี่เอง
ไอ้สไนปะ
ไม่รู้สไนเลย เออ
วิ่งไปสุ่มสี่สุ่มห้า เวลาเราตายเวลาเราตายอ่ะมันมันจะทำให้เราเห็นตัวศัตรูรู้ป่ะ
ว่ามันยิงอยู่ตรงไหนอะไรอย่างงี้นะ
มันอยู่ตรงไหน
และละแต่แต่ว่าเวลาดูมันดูไม่เคยรู้เรื่องเลย ทำไงอะ รู้อยู่ว่ามีสไนแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
อืมก็ไม่มึงต้องหาวิธี
ไม่รู้แล้วว่าโง่
แสนรู้จริงเลย
ไอ้คนมา อะไรวะ
ไม่หรอกคือแสนรู้ รู้หานี่
ก็โดน
มากเลยค่ะ
โดนด่าบ่อย แต่ก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น อยู่เหมือนเดิม โง่เหมือนเดิม <laughs> ไม่โอ๊ย ตายอีกแล้ว อ๋อ defeat
โอ้โหห้าสิบ
ต่อยี่สิบหกอ่ะ เออ แล้วฝั่งเราเป็นแบบเราหมดเลยเว้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปว่าเขา
ได้
เรายิงโดนแต่ขาเว้ยอ๋อไม่ใช่ เราโดนเขายิง มั่วละ ไม่มีคนกระตุ้นไง โอ้ทำไมไม่มีชื่อเราเลย หนึ่งสองสามอ่ะ เห็นไหม
ใจเย็น
บอกแล้ว ไม่มีคนกระตุ้น ไม่มีคนคอยด่าตามหลังอ่ะ
กดออกกดออกก่อนเนี่ย
ฮะ
กดออกก่อนละ
กดออกกดออกก่อนเนี่ย เออกดออกก่อนแล้วก็เชิญไปด้วย
กดออก ไม่ไปกับแกแล้ว
ออกอีกใช่ไหมครับ
แล้วก็ชวนเฮีย ชวนแล้วนั่น
ต่อไปเลยนะ
ต่อไปเลยเนาะ
ไปดิมึงกดเดี๋ยวมึงเป็นหัวห้องเอาใครหัวห้องวะ
ใคร
เอาไม้นี่
แล้วแบ็คนี่ใครเนี่ย
ว่าไอ้นก
เอ้า
แบบเป็น
เอ้าทำไมไม้หายอ่ะ
หึ
ไม้ออกไปทำไมไม้
หึ
เอ้า
กดกลับมาก่อน
กดกลับได้ปะ หรือเราต้องออกไปให้ไม้สร้างอีกรอบหนึ่ง
ไม้มันไม้มันเข้าเกมไปแล้ว
เอ้า ไปแล้วเหรอ
นึกว่าอยู่ อันนี้เดียวกัน
เอ้า เอาไปแล้วเหรอ
ออกไปเลยงงง
ออกต้องกดตั้งค่า
หื
กดไอ้ตัวรูปเฟืองอะไหมแล้วมันจะมีเขียนออก ข้างล่าง
ออกแล้วครับออกแล้ว
เออนกเชิญนกเป็นหัวห้อง
แล้วเชิญได้อยู่ป่ะเนี่ย ลองนะ อ่าได้เว้ย แปลกตรงไหน
เริ่ม
เริ่ม อ้าว <sighs> ทำไมเล่นกันเงียบจัง พูดอยู่คนเดียว
ไม้มันใช้สมาธิไม่เหมือนมึงหรอก
<laughs> อ๋อ แต่แต่ถ้า
สติก็ไม่มี
ถ้าเมื่อไหร่ที่เงียบนี่คือเครียดแล้วนะ ถ้านี่เงียบอะ ถ้าพูดนี่
มึงดูตัวละครข้างหลังเห็นไหมคุณยายสายลับมึงเห็นเปล่า
<laughs> ทีมเราเหรอ
เออ ฝั่งนู้นคุณเจอเจอเค้กเนี่ย
<laughs> แข็งยัง <laughs> แข็งยัง
บอกเลย
คุณยาย
บ่งบอกเลยว่ามึงอายุเท่าไหร่เค้กยัง
คืออะไรอ่ะ
เค้ก เอาเดี๋ยวจะบุกมั่งแล้วนะ
อ่ะ ขอไม่ไม่ให้ เอ็ม วี พี แล้วเหรอ อ๋อ ไม่ได้ทุกครั้งหรอกฟุก เอา
Targets in sight.
Taken the lead.
เออโดนยิงไม่โดนเลย
เคยเห็นเปล่าแฟนซีคิวอ่ะห้าตัวรวดอ่ะเคยเห็นเปล่า
โอ้ยโอ้ยนี่อะไรกันเนี่ย เออ เฮ้ย ยิงไม่ตายวะ วาย
ปาระเบิดทำไมมึงปาระเบิดทำไม
วายวาย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมึงยิงใครมึงยิงกูเหรอ ผิดแล้วมึงยิงกูอ่ะเอ้าชิบหายกระสุนหมด
เฮ้ยทำไม โอ้ยทำไมมันเดินเร็วจังอะ
นกกระสุนหมด
เดี๋ยวอยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่ตรงไหนวะ
ไปช่วยเฮียด้วยกระสุนหมด
ไหนอะแล้วมันอยู่ไหนเนี่ย นี่ไง
ผมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
เอาเลือดก่อน บนรถบนรถ ในบ้านในบ้าน
ไอ้ตัวละครเราอะตัวละครเราถ้าเลือดเลือดลดอะไปแอบก่อนได้นะ ไปแอบแล้วเลือดมันจะรี
ไม่เฮ้ยมันปาระเบิดมาเว้ยเฮ้ยมันปามันเก็บตาย วิ่งเลยวิ่งวิ่ง เฮ้ยมันเก็บได้นี่น่ะมันมีไอคอนรูปมือใช่ป่ะ
เฮ้ยที่ระเบิดใช่ใช่มันเก็บปืนได้
เฟี้ยง เฟี้ยงคืนเหรอ เพิ่งเห็นน่ะ
หมดแล้วกระสุนเหลือนัดเดียว
บนรถเหรอข้างหลังนู้น
เฮ้ยนัดเดียวก็เอาวะ กระสุนไม่มีแล้ว
นี่ไง ไม่ค่อยเห็นชื่อคนเลยนะ ไม่รู้หรอกว่า
คุ้มกันดีคุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย คุ้มกันหน่อย
นี่สองตัวเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่ามาลุมดิ เอา ยิงเพื่อนเว้ย เฮ้ย ใครขยันปาระเบิดจัง อ๋อนี่ไงเฮีย เจอหุ่นยนต์เข้าไปเป็นไง อ่ะถือมีดทำไม เฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง
วิ่งขึ้นบนแล้ววิ่งขึ้นบนแล้ว
มันมีข้างหลังด้วยเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
โน่นโน่นโน่น โน่นโน่นโน่นอ๋อโน่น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 โอ้ยสองคนเลย
เข้าไปในบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
สองคน ฮะ โอ้ย
เข้าบ้านแล้ว
มันอยู่หน้าบ้านเว้ย นี่แน่ ปืนสวยจัง เฮ้ยอยู่จุดเกิดมาเลยเนี่ย เกิดปุ๊บตายเลย
เขาเล่นกันอย่างนี้นกเขาเล่นกันอย่างนี้
ฮะ อ๋อเกิดปุ๊บตายเลย ยิงไม่โดนเลย งงดิงงงงงงเอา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  เอางง โห นี่ ใช่ปะวะ ดอกสุดท้ายอ่ะ
ได้เปล่า
ใช่เปล่าไม่ใช่เว้ย เห็นปืนก็รู้แหละ โห ไม่ใช่อ่ะ
มาเลยเห็นว่า
โห ทำไมหุ่นนี้มันโหดจังอ่ะ
ดูสกอร์ที่ดูสกอร์ที่เป็นยังไงเนาะสกอร์
โอ้ยนี่ไง เนี่ยวัดแล้วว่าใครเก่งใครไม่เก่ง อยู่ที่สามเลย
ทำไม
และคะแนนแบบโดด
ไม้มันได้ตึกเดียว
ไม่เพิ่งเล่นนะเพิ่งเริ่มอ่ะ เดี๋ยวพอเคยพอเคยอ่ะเคยอะไร กดอะไรอ่ะเล่น
กดต่อไปใช่ไหม
เล่นอีกครั้งปะ
เอ้ยไม่ใช่ดิ มีนกเป็นหัวนี่
เอ้า